ข้าแต่พระเจ้าลูกขอบคุณพระองค์สำหรับวันนี้เป็นวันเริ่มต้นวันทำงานวันแรกของวันจันทร์ ลูกขอพระองค์นั้นดูแลชีวิตของลูกปกป้องลูกจากศัตรูที่ลูกมองไม่เห็น หรือศัตรูที่มาในรูปแบบที่เป็นมนุษย์พระเจ้า ลูกขอประกาศพระนามของพระองค์ว่าเหนือศัตรูเหล่านั้นว่ามันจะไม่สามารถทำร้ายชีวิตของลูก เพราะว่าข้าพเจ้านั้นเป็นลูกของพระองค์ ลูกเป็นลูกของกษัตริย์พระองค์เจ้าขามันจะต้องสยบในใต้เท้าของข้าพเจ้าหรือในนามพระเยซู โอ้พระองค์เจ้าขาลูกขอประกาศว่า แม้คำพูดหรือการดูหมิ่นหรือการดูถูกดูแคลนต่างๆ จะไม่มีไม่สามารถทำร้ายชีวิตของข้าพเจ้าได้ ลูกขอพระองค์นั้นดูแลชีวิตของข้าพเจ้า อย่างดูเลี้ยงแกะพระองค์เจ้าขาลูกขอพึ่งพระคุณของพระองค์ตลอดวันนี้ทั้งวัน ไม่ว่าคนที่จะมาเย่อหยิ่งหรือว่าคนที่มาดูถูกหรือคนที่มาดิสเครดิตของลูก ลูกขอประกาศเหนือศัตรูเหล่านี้ว่าพระเจ้าของลูกนั้นยิ่งใหญ่ มันไม่จะไม่สามารถทำร้ายหรือเข้ามาใกล้ชีวิตของข้าพเจ้า ลูกขอพระองค์นั้นได้รับเกียรติและขอขอบคุณพระองค์ผ่านชีวิตที่เหลืออยู่นี้เพื่อที่จะเป็นชีวิตที่ถวายเกียรติกับพระองค์ อธิษฐานในพระนามพระเยซูคริสต์เจ้า เอเมน